สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้นุ่นจะมาทำคลิปนะคะธาตุนะคะความรักนะคะ ธาตุดินนะคะ ในปี 2565 นะคะคิดปีไม่ออกนะคะเพื่อนๆธาตุดินก็จะประกอบไปด้วย กันย์พฤษภมังกรนะคะซึ่งวันที่เดี๋ยวนุ่นจะแนบไว้ใต้คลิปเนาะนุ่นนับแบบสากลนะคะ เรามาดูกันว่าความรักนะคะของคุณนะคะ ในปีนี้นะคะของชาวธาตุดินจะเป็นอย่างไรนะคะคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะอย่าซีเรียสมากเกินไปเดี๋ยวนุ่นจะอ่านเลยนะคะเพื่อ ไม่เป็นการเสียเวลาของเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆนุ่นก็ลิ้นพันกันเพื่อนๆอย่าถือสาเนาะ เพื่อนๆนะคะเหนื่อยเนาะ เหนื่อยใช่ไหมคะในความรักที่ผ่านมา เหนื่อยหรือเปล่า เพราะว่ามันเกิดการเหนื่อยอะไรบางอย่างนะคะเพื่อนๆอาจจะเหนื่อยกับงานด้วยแล้วก็เหนื่อยกับเรื่องของความรักเหมือนเราเป็นฝ่ายทุ่มเทเหมือนเราเป็นฝ่ายพยายามนะคะ แบกทุกสิ่งทุกอย่างแบกความรู้สึกไว้นะคะ ด้วยอะไรด้วยความหลงไหลเพื่อนๆรู้สึกผูกพันกับคนคนนี้นะคะอย่างไม่ทราบสาเหตุมาก่อนรู้สึกเหมือนมีพันธนาการอะไรบางอย่างนะคะทำให้เรารู้สึกหลงไหลบางทีเป็นรักต้องห้ามบางทีเป็นรักที่ไม่ชัดเจนหรือเป็นคนบางทีเป็นรักซ้อนได้ด้วยนะคะ แล้วเขาหรือเพื่อนๆเนี่ยก็มีความ take action มีการแสดงออกนะคะอาจจะแสดงออกทั้งคู่เหมือนทั้งสองคนมีใจตรงกันนะคะ แต่ว่าในความใจตรงกันเนี้ยมันมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องอยู่นะคะ อาจจะเป็นเขาแต่งงานแล้วเพื่อนๆแต่งงานแล้วนะคะ มันก็เลยทำให้เกิดความไม่ถูกต้องความสัมพันธ์มันก็เลยจะเป็นไปไปมามาหรือแสดงออกอย่างชัดเจนไม่ได้นะคะ แต่ถามว่ามีความสุขไหมเพื่อนๆก็มีความสุขในรูปแบบของ การ ประทับใจซึ่งกันและกันไม่สามารถเอาการออกจากหัวสมองได้นะคะ แล้วก็เวลาเจอกันนะมันจะเหมือนคนที่ตกหลุมรักนะคะมันจะมีความสุขมากๆเลยนะคะแต่ว่าก็ในความสุขเนี้ยก็ยังยึดถือความถูกต้องไว้นะคะ เพราะว่าต่างคนอาจจะต่างมีครอบครัวหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีเนาะ เมื่ออันนี้คือดวงภาพรวมของชาวราศีธาตุดินเดี๋ยวเราจะไปเจาะกันว่า แต่ละราศีนะคะของชาวธาตุดินเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะในปี 2565 นะคะ นุ่นจะไปเจาะที่ราศีกันก่อนนะคะ ซึ่งวันที่นุ่นจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ชาวราศีกันนะคะ ความรักของคุณในปี 2565 จะเป็นอย่างไรนะคะ คุณจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนาะในความสัมพันธ์สำหรับคนโสดนะคะ หรือว่าคุณอยากเริ่มต้นใหม่ อยากแก้ตัวใหม่ อยากมีความรักใหม่นะคะ มันขึ้นแบบนั้น หรือคนเก่าๆก็อาจจะมีการอยากกลับมาขอโอกาส หรือคุณอาจจะคืนดีกับคนเก่าก็ได้นะคะ แล้วก็สิ่งที่เห็นเนี่ยที่ผ่านมาค่ะความรักความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับตัวผู้ใหญ่ หรือตัวคุณเองหรือตัวเขาเองที่มีอีโก้มีฟอร์มค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เป็นคนที่อยู่ในกรอบนะคะ อยู่ในศีลธรรม หรือคนคนนั้นของคุณหรือตัวเขาเนี่ยมีความแตกต่างกันในเรื่องของหน้าที่การงาน เขาหรือคุณอาจจะมีตำแหน่งที่ใหญ่กว่ากันอะคือไม่ได้เท่าเทียมกัน แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะแสดงออกมากไม่ได้นะคะ เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หรือชาวราศีเมษเนาะ โดดเด่นด้วยธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนไกลจากคุณแล้วรอคอยจังหวะการมาเจอกัน หรือบางทีมีการนัดที่จะไปท่องเที่ยวด้วยกันด้วยนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องรอเนาะ เพราะว่ามันมีอุปสรรคในเรื่องของการเดินทางนะคะ หรือคนรอบข้างอาจจะยังไม่เห็นด้วย แต่ในปีนี้ค่ะความรักของคุณเนี่ยมันอาจจะมีการยังพูดคุยกันอยู่ ยังไม่ได้เลิกลายังไม่ได้จบนะคะ คนโสดก็มีโอกาสได้เจอความรักจากการท่องเที่ยว แต่เป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะวุ่นวาย ด้วยระยะทางที่มันห่างกัน แล้วก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหานะคะ อาจจะด้วยเรื่องของผู้ใหญ่ด้วยเรื่องของการเงินหรือฐานะที่มันแตกต่างกันก็ตามนะคะ แต่เรามองว่าคุณก็จะไปเรื่อยๆ ใครที่ต้องการสถานะที่จริงจังเราบอกไว้ก่อนว่านะตอนนี้ค่ะในปีนี้อาจจะยังไม่ค่อยได้รับความจริงจังมากนะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไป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 กับกับนะคะ ยังไม่แน่ชัด ยังไม่ได้มีสถานะหรือว่าคุณอาจจะยังหาความชัดเจนหรือหาอนาคตร่วมกันยังไม่ได้ ส่วนคนมีคู่เนี่ยเรามองว่าคุณจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ ที่มีความสุขมากขึ้น ที่ผ่อนคลายมากขึ้น แต่ก็ยังมีฟอร์มอีโก้และยังมีปัญหาอยู่ บางทียังมีเรื่องที่ไม่เปิดใจคุยกัน แล้วคนรอบข้างก็อาจจะยังไม่เห็นด้วยนะคะ มันจะเป็นประมาณนั้น ยังไงนุ่นก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนชาวราศีกันนะคะ ต่อไปเราจะไปดูราศีพฤษภนะคะ การพฤษภมังกรเนาะราศีพฤษภนะคะ ว่าความรักของคุณนะคะในปี 2565 เป็นอย่างไร แต่คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ไม่ซีเรียสนะ สำหรับชาวพฤษภเราว่าคุณเองเนี่ยความรักช่วงนี้ดีนะ ความรักค่อนข้างที่จะหวาน ความรักค่อนข้างที่จะโรแมนติก หรือมีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่ มีเกณฑ์จะได้พบรัก หรือที่ผ่านมาคุณรอคอยความรักนะคะ มาตลอด แต่ว่าถ้าคุณเจอแล้วเนี่ย คุณจะต้องยอมรับว่ามันจะมีปัญหาเกิดขึ้น มันอาจจะมีปัญหาอะไรที่ยังค้างคาไม่เสร็จนะคะ ไม่จบ แต่ว่าในการแก้ปัญหาเนี้ยคุณก็จะมีความสดใสเนาะ บางคนอาจจะพบรักนะคะ บางคนอาจจะได้คนอายุน้อยกว่า เข้ามาในชีวิตนะคะ หรือคุณจะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่นะคะ โดยเฉพาะคนโสดโดดเด่นนะ ส่วนคนมีคู่เรามองว่าถ้าคุณอยากมีลูกนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้นะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นความรักที่หวานโรแมนติกนะคะ แต่มันจะเป็นความรักที่มั่นคงมองไปถึงอนาคตนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน บางทีอาจจะทำงานเยอะ บางทีอาจจะมีปัญหาอุปสรรคระวังเรื่องของคู่แข่งเนาะ หรือจะมีคนเข้ามานะคะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยรู้สึกเหมือนแบบสั่นคลอน หรือคุณต้องไปแข่งขันอะถ้าสมมติว่าคุณยังไม่ได้สถานะเนี่ยคุณรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันมีการแข่งขัน หรือคุณจะไปดีลกับคนที่เขามีแฟนมีคนรักนะคะ อยู่แล้วก็ได้แต่ถ้าเขาโสดเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นแต่งงานนะคะ แบบจริงจังกันเลยนะ แล้วก็ บางคนเนี่ยอาจจะขยับความสัมพันธ์นะคะ เป็น แฟนกันเป็นคนคุยนะคะ แต่ว่าพอผ่านไปช่วงนึงมันจะไม่ค่อยหวานนะอย่างที่บอก แล้วก็มันจะมีปัญหาจากเรื่องของการงานจากการที่ไม่มีเวลาให้กันนะคะ คนนั้นของคุณคนรักของคุณเนี่ยเขาคนนั้นอาจจะเป็นคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุดินพฤษภกันมังกรก็ได้ธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟโดดเด่นมากๆนะคะแล้วก็ให้เช็คดีๆว่าคนคนนั้นนะคะเขามีคนรักมีคู่ครองอยู่ไหม แล้วก็ปัญหาที่มันเรื้อรังมานานเนี่ยเรามองว่ามันจะแก้ไขได้นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นการแก้ไขแบบ1มันมี2อย่างคือปรับความเข้าใจกันได้หรือ2ต่างคนต่างแบบ แยกกันไปแต่มันจะไปด้วยดี หรือว่าคุณอาจจะได้พบรักใหม่นะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีบุตรเพื่อเป็น โซ่คล้องใจอะเนาะ มันก็ประมาณนั้นเนาะก็คิดคำพูดไม่ค่อยออกนะคะ มันเหมือนแบบติดอยู่ในคออะ มีเกณฑ์ที่จะสุขสมหวังนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ จำราศีก็จะจำไม่ได้นะคะเพื่อนๆประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูชาวราศีมังกรกันนะคะสำหรับชาวราศีมังกรที่เกิดนะไม่ใช่ที่เกิด <laughs> ความรักของคุณนะคะในปี 2565 นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ มาลุ้นกันนะคะ โอ้ไพ่ใบแรกก็ได้ไพ่ไม่มีความหมายแล้วค่ะ <laughs> เป็นไพ่หน้าสำรับนะคะเพื่อนๆ ราศีมังกรนะคะ ราศีมังกร คุณเป็นคนคิดมากเนาะ คุณเป็นคนคิดมาก มีโปรเจกต์อยู่ในหัวเยอะ แล้วก็อยากได้อะไรบางอย่างเนาะ อยากได้ความสมบูรณ์แบบกว่านี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ บางทีก็อยากจะแบบว่า อยากมีบ้าน อยากมีรถ อยากมีคนเข้าใจนะคะ อาจจะมีสเปคในใจนะคะ แต่คุณเป็นคนที่ยึดติดเหมือนกัน บางมุมอาจจะเป็นคนขี้หึงขี้หวงนะคะ หรือช่วงนี้คุณจะเจอกับความสัมพันธ์ที่มันเป็นความหึงความหวงอะ่ะ คนรักของคุณอาจจะเป็นคนขี้หึงขี้หวงก็ได้นะช่วงนี้ หรือมันจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันเกี่ยวกับเรื่องความหึงหวงนะ อาจจะมีคำพูดนะคะ หรืออะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคคุณเบื่อเนาะ แล้วก็ มันจะมีความรู้สึกว่าเบื่อหน่ายอะ เบื่อหน่ายกับคนรักนะคะ อยากเดินจากความสัมพันธ์อยากอยู่ห่างๆแบบเธอไปอยู่ตรงนั้นฉันจะอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ไม่ได้เลิกกันนะ แค่รู้สึกว่าเบื่อ อารมณ์เหมือนเหม็นขี้หน้ากันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณรู้แต่คุณก็แบบไม่ได้ปล่อยมือจากความสัมพันธ์เนาะ คุณมีความรู้สึกว่าความรักมันไม่สดชื่นเลยอะ ทำงานน่าจะสดชื่นกว่า คุณก็เลยแบบอาจจะไปโฟกัสที่การพัฒนาตัวเองไปโฟกัสที่การทำงานนะคะ คุณรู้สึกว่ามันสดชื่นกว่าบางคนเนี่ย อยากจะไปพัฒนาความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆด้วยซ้ำนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำนะ แค่คิดไง เหมือนมีสเปคอยู่ในใจหรือมีความฝันนะคะ อาจจะมีชายในฝันอะเนาะ หรือสาวในฝันอยู่ แต่ด้วยความที่รู้สึกว่า ก็แบบว่าให้เกียรติคนที่เราแบบว่าคุยอยู่คบอยู่นะคะ ในกรณีที่มีคู่ ส่วนคนโสดเนี่ยเรามองว่าคุณเสน่ห์แรงนะคะ มีคนเข้ามาให้คุณเลือกเยอะนะคะ อาจจะตรงสเปคบ้างไม่ตรงสเปคบ้างนะคะ หรือถ้าคุณมีคนในใจอ่ะช่วงนี้ค่ะ คุณจะรู้สึกหึงหวงเนาะ หรือรู้สึกยึดติดกับคนคนนั้นมากเป็นพิเศษ บางคนอาจจะพบรักกระทันหันนะคะ หรือบางคนจะรู้สึกว่า ฉันเหนื่อยเหลือเกินกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ฉันไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไง เขาอาจจะมีตัวเลือก มีทางเลือกเยอะมากมายจนคุณรู้สึกว่า ถอยไหม จะไปต่อ หรือพอแค่นี้ จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้เมื่อไหร่ มันเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาช้าเหลือเกินนะคะ แล้วถ้าฉันเปลี่ยนโฟกัสไปทำงานล่ะ ฉันจะเจอความรักใหม่ไหม หรือว่าทำไมไม่มีคนที่เข้ามาดูแล support ฉันเลยอ่ะ คนที่จะมาทำให้ฉันรู้สึกว่าเป็นที่พึ่งพา เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจ เป็นสายเปย์หรือเป็นคนที่อบอุ่นอ่ะ คุณมีความฝันว่าคุณอยากได้ผู้ชายที่อบอุ่นหรือผู้หญิงที่อบอุ่นเนาะ มันเป็นการวางสเปคไว้อะนะคะ หรือคุณอาจจะพบรักกระทันหันก็ได้ ในกรณีเนี้ย ถ้าคุณเป็นคู่อ่ะคุณอาจจะมีตัวเลือกมีทางเลือกเข้ามาแล้วมันเกิดความหึงหวงกันนะ อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ คุณจะมีความห่างกับคนรักเนาะ แล้วก็คนโสดนะคะ หรือคนสถานะที่ไม่ชัดเจนเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าอยากได้คนที่เข้ามาเติมเต็มคุณ หรือคุณอาจจะได้พบรักกับคนที่เขามีอดีต มีปม หรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ แต่จะมีคนมามอบความรักให้คุณ คุณจะมีเสน่ห์ จะมีตัวเลือกมีทางเลือกเข้ามานะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนธาตุน้ำมีกรกฎพิจิก คนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ คนธาตุดินพฤษภกันมังกรก็เป็นได้นะ อาจจะพบรักกระทันหันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ บทสรุปกันนะคะ ของชาวธาตุดินนะคะ ว่าเป็นอย่างไรในปี 2565 นะคะ เอาไม่ใช่ไพ่นี้นะคะ เป็นการ์ดนางฟ้าเนาะ เนี่ยนุ่นตามหาสำรับของจริงอะค่ะ นุ่นยังหาไม่เจอเลยนะคะ เพื่อนๆ ใครมีแนะนำนะคะ มือสองหรือว่าภาษาสเปน ภาษาเยอรมัน ภาษาอะไรก็ได้นะ นุ่นหาไม่ได้อะค่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า บทสรุปความรักนะคะ ของคุณเป็นอย่างไร Stay of automatic about your love life codependency นะคะ Playfulness นะคะ Reconciliation นะคะ แล้วก็ใต้สำรับเป็น Love yourself first นะคะ บางคนใช้พลังงานของกฎแรงดึงดูด บางคนอธิษฐานถึงใครสักคนหนึ่ง มันเป็นการอธิษฐานในใจ อธิษฐานผ่านจิตนะคะ อธิษฐานว่าอะไร อธิษฐานว่าขอให้ความรักครั้งนี้มันเป็นไปได้นะ ขอให้ได้เจอกันบ้างนะ เหมือนมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะ แล้วคุณก็มีเคมีซึ่งกันและกันเนาะ มันเป็นการใช้กฎของแรงดึงดูด แล้วบางคนเนี่ยจะได้รับความรู้สึกว่ามันมีความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่พัฒนาขึ้น กระเตื้องขึ้น มีความสุขมากขึ้น ได้เสียง ได้รอยยิ้มมากขึ้นนะคะ มีความสุข หรือบางคนอาจจะกับคนเก่าอาจจะปรับความเข้าใจกันใหม่ รีเทิร์นกันใหม่ หรือคุณอาจจะได้เจอกับคนที่เขาเป็นเนื้อคู่คุณอดีตชาติ มีการกลับมาเจอกันนะคะ แต่ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ย มันจะเกิดจากการที่คุณรักตัวเอง เพราะฉะนั้นปี 2565 ค่ะ คุณจะรู้จักหรือเรียนรู้การรักตัวเองมากขึ้น พอคุณได้รักตัวเองมากขึ้นเนี่ย คุณก็จะใช้กฎแรงดึงดูด แล้วมันก็จะมีพลังงานดึงดูดสิ่งดีๆ คนดีๆ จะมีคนเข้ามา take care คุณอ่ะ คุณจะได้ความรักที่มันมีความสุขมากขึ้น แต่คุณต้องรู้จักรักตัวเองก่อนนะคะ แล้วจิตที่คุณสื่อถึงใครบางคนเนี่ย มันมีพลังงานถึงเขานะ เพราะมันเป็นพลังงานที่มันแรงมากๆอ่ะ มันเหมือนคุณแบบใช้กฎของแรงดึงดูดใช้ของการอธิษฐานนะแล้วสิ่งที่อธิษฐานสิ่งที่คุณส่งไปมันมีโอกาสที่จะเป็นจริงด้วยนะคะ ได้อาจจะได้มีมุมโมเมนต์น่ารักน่ารักได้ยินเสียงหัวเราะแหละ เรามองว่าเป็นแบบนั้นนะคะ ก็ ปีนี้น่าจะบางคู่บางคนบางกรณีอาจจะมีความสุขนะคะ ยังไงนุ่นก็ขอให้คุณนะคะ มีความสุขสมหวังนะคะ ในความรักขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามนุ่นรบกวนกดติดตามเป็นค่าครูให้นุ่นด้วยนะคะ ใครต้องการสนับสนุนช่องนะคะ คุณสามารถกดสมัครสมาชิกนะคะ มี 50 บาท 80 บาท และ 100 บาท สมัครแล้วแคปหลักฐานนะคะ ไปส่งไปให้นุ่นที่ไลน์เพื่อดูดวงฟรีกันเนาะวันนี้นุ่นไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย